คุณผู้ชมคะมาพูดถึงนโยบายหลักกันหน่อยนะคะสำหรับ ดิจิ t a ลวอลเล็ตค่ะก็มีการยืนยันจากทางรัฐบาลมาแล้วนะคะบอกว่าจะได้ใช้แน่ๆตามไทม์ไลน์เลยไตรมาสสี่ปีนี้แต่ระหว่างที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนก็มีเสียงสะท้อนจากนักเรียนนักศึกษานะคะบอกว่าอยากจะสมัครจังเลยแล้วก็อยากจะได้เงินก้อนนี้เอาไปซื้ออุปกรณ์ในการเรียนค่ะ ทีมข่าวโมโน ยี่สิบเก้า ไปสำรวจความเห็นนักศึกษาเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะที่ตอนนี้รัฐบาลกำลังเปิดให้ลงทะเบียนทางสมาร์ทโฟนผ่านแอปทางรัฐโดยนักศึกษาหลายคนค่ะสนใจเข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้ลงทะเบียนแล้วด้วยแต่อยากเสนอให้รัฐบาลปรับเงื่อนไขการใช้เงินหน่อยได้ไหมโดยให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีสามารถนำเงินดิจิทัลวอลเล็ตไปซื้ออุปกรณ์ไอทีได้เพื่อสนับสนุนด้านการเรียนการสอนคุณผู้ชมขณะที่บางคนเนี่ยยอมรับนะคะขั้นตอนการลงทะเบียนยุ่งยากมากและอยากให้ยกเลิกเงื่อนไขกำหนดรัศมีการใช้จ่ายโดยให้นักเรียนนักศึกษาใช้จ่ายได้ทั่วประเทศเพราะว่าบางทีเนี่ยน้องๆบ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพแบบนี้นะคะมีร้านค้าจำนวนน้อยค่ะคุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ในถึงขั้นตอนลงทะเบียนหนูมีความรู้สึกว่ามันยุ่งยากในระดับหนึ่งในการแบบว่ายืนยันตัวตนลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวหนูอยู่ต่างจังหวัดค่ะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ ไม่ค่อยแบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอะค่ะอย่างเช่นร้านคงร้านค้าอย่างเงี้ยมันก็อยู่ไกลบ้าน
ส่วนที่หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะจะได้จริงไหมดิจิตอลวอลเล็ตไม่ค่อยคืบหน้าเลยหรือเปล่าเรื่องนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่ารายละเอียดโครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่จะเสนอครม.รับทราบจะอยู่ในช่วงที่ผูกกับเม็ดเงินนะครับดังนั้นจึงต้องรอก่อนแต่ก็อาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่จะต้องเสนอให้ครม.ได้รับทราบบ้างทุกอย่างนี้ถือว่าเป็นไปตามขั้นตอนอย่างไรก็ตามเดี๋ยวสัปดาห์นี้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตมีความคืบหน้าตามลำดับแน่นอนไปฟังคำยืนยันจากท่านครับ
รายละเอียดต่างๆที่จะเข้าครม.นะคะ
ก็มีความคืบหน้าตามที่ต้องต้องดำเนินการเท่านั้นเองครับมันเป็นไปตามขั้นตอนไม่ไม่ไม่ตอบไม่ได้ตอนนี้ครับ
ยังยังไม่มีแล้วรายละเอียดที่บอกว่าจะต้องเข้าครม.ให้เสร็จอีกรอบต้องรอในช่วงไหนอะคะ
สุดท้ายจริงๆเนี่ยคือตอนที่เราผูกกับเม็ดเงิน
อ๋อ ดังนั้นดังนั้นภายในเดือนนี้ก็ไอภายในเดือนนี้อาจจะยังไม่ยังไม่นำเข้า
ไม่อาจจะมีความจำถ้ามันต้องเข้ามันต้องเข้าตามขั้นตอนของเขา
ฝั่งผู้ประกอบการร้านอาหารหลายรายตอนนี้ก็มีบางรายนะคะที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการค่ะเพราะว่าด้วยข้อจำกัดกว่าจะเบิกเงินดิจิทัลมาได้ต้องใช้เวลานานบางคนสายป่านไม่ยาวพอที่จะลงทุนไปก่อนแล้วก็เบิกคืนทีหลัง นางธนิวรรณ กุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยระบุว่าทุกวันนี้ทั้งโรงแรมทัวร์ภัตตาคารร้านอาหารเน้นรับค่าบริการค่าอาหารเป็นเงินโอนหรือว่าเงินสดไม่อยากรับบัตรเครดิตแล้วเพราะว่าต้องการเงินหมุนเร็วต้องการเงินสดมากกว่าโดยสมาคมเตรียมไปหารือกับภาครัฐเรื่องของการนำเงินดิจิทัลมาใช้กับธุรกิจร้านอาหารรวมถึงขอให้หาสายป่านอย่างเช่นธนาคารออมสินหรือว่าธกส ที่พร้อมให้เครดิตสัก สองถึงสาม เดือน จนกว่าจะไปเบิกเงินดิจิทัลได้ค่ะ